ได้ของมาแล้วนะคะทุกคน เตรียมจ่ายตังค์นะคะ ได้แล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ เอาผิดรถผิดรถค่ะ ไม่ใช่รถเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปซื้อข้าวโพดค่ะ
ค่ะมันยื่น
นาดาอยากกินข้าวโพดค่ะ ไม่รู้เขาขายอีกไหมคะข้าวโพดนะคะทุกคน
นาดาไปแน่นี่
อยู่ดีๆนานก็พูดถึงข้าวโพดนะคะ อยากกินข้าวโพดค่ะ แต่ไม่รู้มันขายไหมข้าวโพดนะคะ
ไปซื้อข้าวโพด ข้าวโพดมีไหมเขาขายไหมวันนี้
เราไปซื้อข้าวโพดกันค่ะ ดูนั่งดูนั่งค่ะ โอ้ดูท่า
เขาขายไหมวันนี้ข้าวโพดอ่ะ
ดูท่านั่ง ไปเสียบอะไรตรงนั้นคะ
อ้าว
ไม่รู้เขาขายไหมข้าวโพดวันนี้นะคะ ลองไปดูก่อนนะคะ ถ้าไม่มีข้าวโพดก็ไปซื้อขนมค่ะ คือไปซื้อขนมดีกว่า เพราะว่าข้าวโพดไม่รู้ขายไหม ถ้าขายเราก็ซื้อข้าวโพดกันค่ะ นานอยากกินข้าวโพดนะคะ เราทำหน้า เราบ่นอะไรก็ไม่รู้ ทำหน้าบูดเด็ก ไปเลย ขับรถไปเลย บรุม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 ไปกัน ไปซื้อขนมนะคะ เอาไปเลย เฮ้ย มีชามด้วยเฮ้ย ไปเลยค่ะ
อืม
ชมบรรยากาศเป็นเรื่อยๆค่ะ ธรรมชาติ มันถึงร้านแล้วนะคะทุกคน มันถึงร้านแล้ว เอาอะไรดี เอาอะไรดี หยิบเลย หยิบเลย เอาอะไรดี เอาได้ของแล้วนะคะ ได้ของแล้ว ของอะไรเอ่ย ของอะไรเอ่ย นางเอาอะไรคะ นาดาเอาอะไร นั่นนาดา โอ้ นาดาเอาเยลลี่
ไข่ดาวเย็นนี้ไข่ดาว
ไข่ดาว โอเคค่ะ เอาจะเอาอะไรอีกคะ จะเอาอะไรอีก เอาหา เอาอะไรอีกคะ <laughs> หาเร็ว หาเร็ว นาดาเอาอะไรอีกแล้ว จะเอาหมดไหมอ่ะ อย่าเลย เอาอะไรอีกคะ นาดาเอาอะไรอีกคะ หยิบเลยค่ะ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ สาหร่าย ได้สาหร่าย
จะดาดูจะดาแต่เอาชุดหนุดเก
โอ้ย เอาหมดเลยเหรอะคะ
ใช่ มาตะเอาทุกยางนี่ตะรถยางมาเลยจะดาบอกอันนี้
เอาเดี๋ยวมามีตังค์เยอะมายกร้านเลยนะ เอาเลือกค่ะ มองค่ะมองค่ะ เอาดีว่าไม่เอาดีนะ
มองกระดาไม่มีขนม มองกระดาไม่มีขนม
ใช่นี่นาดาซื้อขนมเอาได้แล้วค่ะอีกอันหนึ่งค่ะคอนเน่ คอนเน่เอาเปิดตู้แล้ว
ทำไม
เอาอะไรดีคะ
ต้น ทำไมต้
อะไรดี
นปิดต่องกระดา
เสียงดังนะคะ
ฮะ
เสียงดังเลยค่ะเอาละเอาอะไรแล้วนั่น
นะ
โอ
นม้
นมค่ะนมเปรี้ยว
ใช่นมเปรี้ยวเหมือนตาเย็นแต่เหมือนตาเยอะ
โอ้ยได้แล้วไหม
ไม่ได้ทีไม่ได้ทีดาดาแต่เอาอีก
เอาอะไรอะคะเอาอีก
แต่เอา
นาดาเอาเยอะจังนะนาดาได้แล้วนะนาดากินเยอะแล้ว
ฮะ
อ่าอ่าตามองเอ้ยเอาไหนดีวะเอา
ดาดาแต่เอามาม่า
เดี๋ยววันนี้มา
เมื่อกี้
ซื้อมาม่าดีกว่าของมาเอามาม่าให้นาดา
มาม่าเผ็ดถุงมาเอามาม่าเผ็ด
ใช่มาม่าเป็ดของมา
นี่มาม่าเผ็ดถุงมา
โอเคค่ะ
มาหาไม่
ได้แล้วค่ะสองห่อก็ได้แล้ว
มาหาไม่เจอเลยมาม่าเผ็ดถุงมะมันอยู่ข้างล่าง
โอ้เจอแล้วค่ะ อ๋อมีอีกเหรอคะเอาขนมโอ้ยตายแล้วได้แล้วค่ะ อ้าวขนมเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยโอ้ยมีขนมนี้ด้วย ขนมอะไรนี่
อยาก
เบอร์เกอ
มา
ร์เยลลี่
จะ ดาบอกว่าอันนี้กินไม่ได้มาตะโบดทันเย็นยี่
โอ้ <laughs>
มาเย็นนี่เบอร์เตอร์กินไม่ได้มันจะทำให้เราโบด
เยล โอเคค่ะ ปวดฟ
ทัน
ันอ๋อ โอเคค่ะ
เรากินเยอะไม่ได้
ได้ค่ะนี่ของที่ได้นะคะของที่ได้ค่ะโอ้ย
เยอะมากของที่ได้ก็เยอะ
นาดาซื้อเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมาก ใช่
อืมเลือกไม่ถูกของเยอะมากเลยค่ะ
โคดีไอติม
โอ้ได้แล้วนะคะทุกคนของได้แล้วค่ะกลับบ้านได้แล้ว มีครบแล้วค่ะที่อยากได้เอาไว้ซื้อวันหลังต่อนะคะ
บ๊ายบาย
นี่ เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
มา บ๊ายบาย
โอเคค่ะอ๋อไปไหนอะไปไหนอะนั่นไม่ใช่รถเนาะ
บ๊ายบาย
<laughs> จะ
หยุดเท้าวันนั้น
รถเขาแล้วจะไปขึ้นรถเขาทำไมอ่ะเอออะไรน่ะดานี่
น่ะอามาไม่เป็น
เอ้ ยรถเองไม่มีไม่ขึ้นเอามาเลยค่ะขึ้นรถนี้ต่อแล้วค่ะ โอ้โอ้แค่ขี้มูกเอาอะไร อ่ะ อ้าว สกปรกจริงอ่ะนะดาเนี่ย
ให้มาดูไง
แม่นแค่ขี้มูก
ให้มาดูเหมือนจะดำไปยุดนั้นน่ะ
อืม แค่ขี้มูกด้วย เออ ดูหน้า เออ ทำสวย <laughs> เออ ดูกอง เออ ยิ้ม <laughs> ยิ้มค่ะ เออ เออ ไปไหนดีนี่ เออ กลับบ้านเลยค่ะ เออ เออ ยิ้มต่อค่ะ คุยได้ค่ะ <laughs> เออ ยิ้มสวย <laughs> เออ เออ โชว์ฟัน ฟันไม่มีข้างบนค่ะ <laughs> เออ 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 ทำสวย เออ เออ โชว์ฟันอีก โชว์ฟันอีก เออ ไม่มีอะไรโชว์แล้ว เออ เออ เอาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ ของที่ได้ค่ะ
หุ่นด้วยดาดา
เยอะมากเลยค่ะ
มา ดาดาหุ่นขนม
อืม อ๋อกลับบ้านค่ะ
มาดาดาหุ่นขนมด้วย
ค่ะ
โอ้ขนมเยอะมาก
นี่ค่ะ ของที่ได้ค่ะ ของที่ซื้อมาค่ะ
มาม่า
มีมาม่าค่ะ
โทรไปโทรไป
นี่อะไรคะอ๋อ
โทรไป
คันเน่ค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นโทรไปอันนี้โทรไป
อันนี้เยลลี่
ไม่ใช่อันนี้โทรไป
โอเคค่ะ
โทรไปมันจะพึงพอวะ
ของเต็มเลยอ่ะ ซื้อเยอะมากเลย เอ้ย อันนี้จะกินใช่ไหมคะเนี่ย เอาจะกินนี่แล้วได้ปุ๊บอิ่มปั๊บเลยอ่ะ โอ้ย เอาจะกินอันไหนเอาไม่เอา <laughs>
อืม
อ๋อจะกินอันนี้อะคะ เยลลี่ไข่ดาวโอเคค่ะเอาแกะเลยค่ะ
ดาดานี่
แกะเลยค่ะ เอาแกะไม่ได้
โทรจริงๆเลยนี่ดาดา
อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ โอ้นาดาไม่เรื่องโอ้อุ๊บอุ๊บอุ๊บ <laughs>
เอาออกไม่ได้
แกะไม่ได้ ทำไมแกะไม่ได้เอาให้มะแกะให้ โอเค แกะให้ค่ะ
เอ้า เอ้าทำไมดาดานอนแกะเนี่ย
ได้แล้วค่ะกินเลยค่ะ ไม่ได้ เยลลี่ไข่ดาวนี่แกะก็ไม่ได้ ว้าว ได้แล้ว อ๋อ แกะแล้ว แกะไม่ได้ละ อุ๊บ เออ แกะไม่ได้
เนี่ย
มาแกะแล้ว อ้าว อันนี้ก็แกะไม่ได้ เอ้ย ได้แล้ว เอ้า จะใส่เอง จะใส่เอง <laughs>
นะ
เอาใส่ใส่เด้อใส่เด้อใส่ใส่โอ้ใส่ไม่เอาไม่ลงเอา
อยู่เรื่อง
<laughs>
อืมอืม
อา
อืม
ต้องแกะใหม่ค่ะแกะใหม่ อ๋อดึงดึงเลยค่ะอ๋อได้แล้วใส่ อ๋อคราวนี้ลงนะคะใส่ออก ก็ชิมค่ะชิมค่ะอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย
อื
<laughs>
ม
มีการชิมด้วยค่ะอ๋อชิมป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs>
ดาดาทำหน้า มาดาดาทำหน้า
เออ เอาได้แล้วค่ะเยลลี่โอ้ทำหน้าแล้วค่ะ
อืมเด็ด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 
มาใส่ค่ะ มาใส่ลงไปค่ะเอากดค่ะกดค่ะเอาทำไมกดไม่ลงอะคะกดค่ะกดแรงๆค่ะโอ้ไม่มีแรงเลย <chuckles>
ดาดาไม่มีแยง
โอ้ยได้แล้ว
ดาดาตัวดาดาตัวเล็กอยู่ดาดาไม่มีแยง
อ๋อนาดาไม่มีแรงอ๋อได้แล้วค่ะเอากินเลยค่ะ
ดา ดาดาป่วยดาดาไม่มีแยง
โอ้โหนาดาไม่มีแรง
ดาดาป่วย
นาดาป่วยเอากินเลยค่ะ
เอากินเลย
อ๋อเสียงป๊อกแป๊กเสียงป๊อกแป๊ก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 
เอา เอาไปทอด
ทอดให้สุกก่อนค่ะ เอาทอดให้มันสุกก่อนเออ
ทุด
เอาชิมชิมชิมเอาลีลาลาก็จะได้กินค่ะ อ้าวกินเร็วกินเร็ว เอาไหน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  เอาชิมค่ะชิมเอาชิมค่ะ โอ้ย ช้าจังค่ะกว่าจะได้กินค่ะ
เอาตัวนี้อย่ามูกไง
โอ้ว้าว
น้องกระดาเอายามูกมา
อร่อยค่ะอร่อย
ฮะ เอามือมานี่ โอ้โหนี่
ไงคะโอ้ยกินโอ้ว้าวกิน <chuckles> ก้อนใหญ่เลยค่ะอืม
มาตาทำหน้า
อืมทำหน้าด้วย
โอ้โห
อืมหมดแล้วอ่ะ
ยินทั้งคำทั้งโกงคำแบคำแบว
เออ
เอากินเด็ก
เอาเลือกเลือกจะเอาอะไรอีกอะคะ
ไม่รู้จะเอาเพียง
เออจะเอาอะไรอีกโอ้ปิดตาค่ะปิดตาเลือกค่ะได้อะไรคะเอาได้ขนมนี่ค่ะ เออมีการปิดตาด้วยนะคะ อ้าวแกะค่ะ
เหม็นกลิ่นนี่อะไรอ่ะกลิ่นตูด
อืมกินสดใช่ค่ะ อ้าวทิ้งค่ะคุณทำหน้าบูดแล้วค่ะ เอาหยิบไหม <laughs> อะไรล่ะคะนี่ งงไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย ปลา ชื่อปลาปลาค่ะ โอเค โอ้ อร่อยค่ะ โอ้ย อร่อยมากค่ะ
มาดา มาดาบอกว่าไม่เป็นไร กินหมด
ไม่เป็นไร กินหมดค่ะ จะจบหรือยังคะ
มาหนูตัดเยื่อน
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ โอ้ กินทีละเส้นหลาวค่ะ โอ้ย เอากิน เอ้ย ทำไมกินทีละเส้นน่ะ เอากินนมแล้วเหรอคะ เอายังไม่อิ่มค่ะ เอานมต่อค่ะ
โอ้ หมดตูด เน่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 
นี่นมอะไรคะ นมเปรี้ยวค่ะ
เน่
อ้าว จบแล้วนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามคลิปของนาดาด้วยนะคะ กดหัวใจ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย